สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะครับในเกม Dragon Quest The Adventure of Dai เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ทำการสุ่มกาชาเพื่อตามหาขวานของลุงคอกไดผมต้องเจอกับความผิดหวัง เพราะว่าผมไม่สามารถได้ขวานของลุงคอกไดมาครอบครองนะครับ วันนี้ในที่สุดผมก็ได้ขวานของลุงคอกไดมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการรีวิวขวานเล่มนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
よし、行こう。みんな行くぞ。
มาแล้วครับเพื่อนๆ
みんな、今だ。よし。
やったー。
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ตายของขวานเล่มนี้ ถูกใจเพื่อนๆไหมครับ ยังไงนะครับ เพื่อนๆยังมีเวลาอีกประมาณ 12 วันนะครับ ในการสุ่มหาขวานเล่มนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ